สวัสดีครับพบกับไม้พาผิวครับวันนี้ก็มาสอนเทคนิคการเอาบอลขึ้นนะครับ ที่เป็นแบบว่าพวกเลม่าหรือนักเตะดังๆนะครับที่เขาใช้กันคือถ้า เริ่มเริ่มจากขาขวานะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ นะฮะลูกบอลก็จะขึ้นมาอย่างนี้ พอลูกบอลขึ้นนะครับขาซ้ายข้างนี้ แล้วก็ตวัดขึ้น ตวัดอย่างนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ขึ้นมา แล้วก็ตวัดปึ๊บ คือมันจะลงล็อกแต่ว่าจริงๆเนี่ยต้องทำบ่อยๆเราได้ชินนะครับแต่ว่า สมมุติถ้าจะฝึกก่อนก็คือฝึกเอาขาขวานะครับขึ้นอย่างนี้ ลอยขึ้นมาอย่างนี้ก่อน พอลูกบอลมันลอยขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็ใช้ขาซ้าย งัดขึ้น ลองดูเลยนะครับ อย่างนี้ นะ หมูฝึกอย่างที่ไม้บอกนะครับท่านี้เนี่ย จริงๆว่าจะเล่นท่าได้อีกเยอะนะครับเช่นเช่น นะ พอเราโยกขึ้น เอาขาขวาเกี่ยวขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่จริงท่านี้ที่ ที่เขาใช้กันก็ มันเท่กว่าสมมุติว่า มีคู่ต่อสู้วิ่งมาใช่ไหมครับเราก็จะงัดปึ๊บ ข้ามหัววับ แต่ก็แนะนำลองทำดูนะครับถ้าสมมุติมันยังไม่ติดก็ฝึกเงี้ย นี้ก่อนนะครับ ขวาขึ้นได้ปึ๊บแล้วซ้ายก็ตบงัดขึ้นอย่างนี้เลยให้ดูอีกที นี้ครับปึ๊บ อ่ะ เรียนกันเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปกันครับว่าจะโชว์อะไรอีก ให้เราไปฝึกท่านี้กันก่อน ถ้าใครทำได้ก็มาเม้นใน YouTube ด้วยนะครับหรือ มาพูดคุยกันใน Facebook ก่อนที่จะลาไปเดี๋ยวขอโชว์สักหนึ่งท่า
S Mau Mau.
โอเคครับนี่ก็เป็นการแข่งขันของการเอาบอลขึ้นนะครับก็จะมีลีลา ไว้โชว์หญิง หลอกเพื่อนในสนาม หลอกคนที่ไม่ค่อยส่งบอลให้คุณ แล้วก็ทำประตูกับไม้พาพิว นี่ฟุตบอลเว้ย